สวัสดีครับ ผม Mor-A แพทย์แผนไทยครับ วันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ในหัวข้อโรคระบบภายในผู้หญิงทานธัญพืชอย่างไรให้ให้ปลอดภัยนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาระบบภายใน อยู่นะครับ คุณผู้หญิงที่มีปัญหาระบบภายในอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซิสรังไข่ แม้กระทั่งมีปัญหาเรื่องของ ทางช่องคลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคัน การตกขาวหรือออกร้อนในช่องคลอดนะครับโรคระบบภายในของคุณผู้หญิงของเรารวมถึงตัวซีสต์เต้านมอยู่นะครับ ท่านใดที่มาฟังไลฟ์หมออยู่นะครับ มาฟังไลฟ์แรกอยู่นะฮะ ก็อยากจะบอกท่านนะครับว่าโรคเหล่านี้นะครับมันรักษาได้ มันมีแนวทางรักษาให้หายได้โดยที่เราไม่ต้องไปผ่าตัดนะครับ ผ่าตัดเราก็กลัวบางท่านก็ ต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการผ่าตัด ผ่าตัดแล้วเราก็ได้รับข้อมูลต่อนะครับว่ามันไม่ได้หายขาด มันสามารถงอกมาใหม่ได้นะครับ ผ่าบ่อยๆมันก็ไม่ดีนะครับ หรือปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันมีแต่ทำให้คุณผู้หญิงเราเครียดกังวลนะครับ หลายท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานอยู่คนเดียวมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ หลายท่านที่ แต่งงานแล้วนะครับ มีครอบครัว การมีเพศสัมพันธ์กับแฟนเราสามีของเรานั้นเป็นปกติแต่มาวันหนึ่งที่เรามีปัญหาระบบภายในของคุณผู้หญิงเรา เราก็ไม่มั่นใจนะครับว่า เรื่องพวกนี้นะครับมันให้ไม่ได้ สามีเรามีความต้องการแต่เราให้ไม่ได้ มันก็เป็นความเครียดความกังวลอยู่นะครับ หลายท่านก็กังวลว่าคุณผู้ชายของเราจะออกนอกบ้านไหมนู่นนั่นนี่นะครับ ก็เลยบอกนะครับว่าตัวโรคระบบภายในของคุณผู้หญิงของเรานั้นนะครับ มันมีทางออก มันมีทางรักษาให้มันหายได้ โดยที่เราไม่ต้องผ่าตัดเพียงแต่ว่าเราต้องใจเย็นๆนะครับ ค่อยดูค่อย เจาะลึกลงไปนะครับ ผมเองก็ได้ทำไลฟ์เรื่องของ ระบบภายในของคุณผู้หญิงนะครับ รวมถึง ทั้งหมดเลยนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ท่านก็ค่อยๆไปตามฟังได้ แต่ในไลฟ์นี้นะครับ เราจะพูดถึงในเรื่องของธัญพืชนะครับ ธัญพืชก็เป็นของดีมีประโยชน์เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ แต่ว่าถ้าเราเองเราไม่ มีความรู้อย่างลึกซึ้งนะครับนั่นทั้งหมดในเรื่องของทานเข้าไปแล้วเป็นอย่างไร มีผลต่อโรคเราอย่างไร มีผลต่อชีวเคมีเรา อย่างไรนะครับ ถ้าเราทานเข้าไปเยอะๆ หรือเราทานไม่ถูกนะครับ มันก็ทำให้โรคของเรากำเริบ กำเริบได้เช่นเดียวกันนะครับนะฮะ ตัวการเกิดโรคนะครับในโรคของผู้หญิงคุณผู้หญิงของเรานะครับ ในไลฟ์นี้ผมจะไม่เจาะลึกลงไปทั้งหมดนะครับว่าแบบละเอียดนะครับนะท่านใดที่อยากจะรู้อย่างละเอียดนะครับนะกลไกเกิดโรคมาได้อย่างไรก็คือให้ไปดูใน อี พี ที่ส สองหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่ง นะครับทำสี่ข้อนี้โรคระบบภายในของคนของคุณผู้หญิงหายไวแน่นอน และตอนท้ายนะในท้ายนะครับ ผมก็จะพูดถึงอาหารแสลงมีอะไรบ้างท่านย้อนไปดูได้เลยนะครับก็ค่อยไปดูนะครับแล้วก็ก็ค่อย ปรับตัวนะครับหลายท่านเลยที่มาฟังไลฟ์แรกนะครับก็อยากจะบอกนะครับว่าท่านอย่าไปท้อแท้สิ้นหวังนะครับโรคพวกนี้มันไม่ได้ เป็นโรคทางตันหรอกนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจแล้วเราก็เอาความรู้ที่ผมให้ไปนั้นไปใช้แบบ มีวินัยตั้งใจทำหรือเปล่านะครับนะฮะ ผมก็จะพูดแบบคร่าวๆให้ฟังนะครับว่าตัวระบบภายในของคุณผู้หญิงของเรานั้นน่ะปัญหาหลักๆมันก็คือมันเกิดจากภาวะเรามีภาวะไขมันในเลือดค่อนข้างสูงหรือไขมันเลือดสูงแล้วก็มีภาวะเลือดจางหรือค่อนค่อนข้างจางติดต่อกันเป็นเวลานาน โดยที่เมื่อไหร่ที่ไขมันสูงเลือดจางเป็นเวลานานติดต่อกันนะครับมันจะทำให้ตัวภูมิในร่างกายของเราเริ่มทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมาภูมิในร่างกายเราปกติมันก็กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของเราแต่เมื่อไหร่ที่เรามีภาวะไขมันในเลือดค่อนข้างสูงหรือไขมันสูงมีภาวะเลือดจางหรือค่อนข้างจางเป็นเวลาติดต่อกันภูมิของเรานะครับมันจะทำมาส่งผลให้ภูมิของเรานั้นเริ่มกลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองขึ้นมานะครับนะฮะ เมื่อไหร่ที่ภูมิเราทำลายตัวกล้ามเนื้อและข้อต่อของเรามันจะปวดเมื่อยตัวปวดเมื่อยตัวนะครับตั้งแต่ข้อบ่าไหล่จนไปแผ่นหลังจนถึงท้องน้อยจนถึงขาจนถึงเรื่องของเข่าจนถึงส้นเท้าเลยมันจะปวดตามเนื้อตามตัวนะครับอันนี้เราก็คือจะเรียกว่าเป็นมีแนวโน้มร่างกายมีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์นะครับแต่ถ้าเกิดที่ผิวหนังของเราล่ะมันก็จะเป็นผื่นคันแพ้ง่ายนะครับ เอ่อเป็น ลักษณะแผลลักษณะผิวของเราแพ้ง่ายเป็นผื่นคันไวต่อแสงแดดหรือบางทีเกิดอักเสบที่หน้าของเรามันก็จะเป็นฝ้าหรือเกิดขึ้นที่ตัวหนังศีรษะของเรามันก็จะเป็นตุ่มคันผมร่วงรังแคบางทีก็เป็นตุ่มคันตลอดเลยหลักๆคือมันส่งผลให้ผมเราร่วงนะครับแล้วก็คันทรมาน ยาสระผมยี่ห้อไหนก็ไม่ดีสักยี่ห้อหนึ่งนะครับเพราะอะไรตัวร่างกายของเรานะครับมัน ค่อนข้างจะแบบไวแล้วก็มีการอักเสบตลอดเวลานะครับยาสระผมที่ผลิตมาก็ดีนะครับแต่ว่าพอเราใช้ใช้ไปนะครับจริงๆแล้วต้นเหตุมันก็คือตัวร่างกายของเราคือหนังศีรษะของเรานี่แหละครับนะฮะถ้าตัว ภูมิของเรานะครับทำลายอวัยวะภายในของเราปอดตับปอดตับม้ามไตนะครับโดยเฉพาะตัวไตกับหัวตัวไตกับสมองของเรานะครับเราก็จะเรียกว่าเป็น ภาวะนะครับมีแนวโน้มเป็นโรค เอส แอล อี นะครับหรือโรคพุ่มพวงโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับในช่วงแรกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์หรือเป็น เอส แอล อี ก็ตามนะครับในแรกเนี่ยจะใช้คำว่ามีแนวโน้มหรือร่างกายเสียสมดุลขึ้นมานะครับเพราะว่าอะไรเราตรวจค่ารูมาตอยด์มันก็ยังไม่เกิดมันยังไม่เจอตรวจค่า เอ็น เอ บ่งชี้ว่าเป็น โรคแพ้ภูมิตัวเองมันก็ไม่เจอเป็น เอส แอล อี ก็ยังไม่เจอนะครับแต่ปรากฏการณ์ที่ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับแล้ว จากภาวะนี้นะครับมันเกิดเป็นมดลูกโตนะครับมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซิสต์รังไข่ซิสต์เต้านมได้อย่างไรเหรอคุณหมอนะครับก็เพราะว่าอะไรในกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองไม่ว่าจะเป็นรูมาตอยด์ เอส แอล อี นะครับหรือโรคพุ่มพวงนะครับเราจะได้ยินคำว่า rheumatoid node rheumatoid node ก็คือมันเกิดจากที่ร่างกายของเรามีไขมันเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆสะสมเป็นเวลานานร่างกายของเราก็จะฟอร์มตัวเป็นจากไขมันนะครับจากไขมันก็เป็นก้อนเล็กๆสะสม ฟอร์มตัวกันขึ้นมาเป็นไขมันก้อนเล็กเราเรียกว่า rheumatoid node นะครับถ้ามันค่อยเป็นค่อยไปนะสะสม กลายเป็นพังผืดละไขมันก็มาจากพังผืดนั่นแหละฮะนะครับพังผืดก็แทรกเป็นไขมันที่แทรกอยู่ตามตัวมดลูกของเรานานเข้านานเข้ามันก็ค่อยโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็มีการอักเสบเราก็เรียกว่าเป็นมดลูกโตนะครับถ้ามันหย่อนเอาไปที่ปลายช่องคลอดของเราเราก็เรียกว่าเป็นมดลูกหย่อนนะครับถ้ามันเกิดที่จุดใดจุดหนึ่งไม่ว่าจะในโพรงมดลูกในตัวกล้ามเนื้อมดลูกหรือนอกมดลูกนะครับอันนี้จุดเดียวก็ค่อยพัฒนาโตขึ้นโตขึ้นมันก็เป็นลักษณะของเนื้องอกนะครับถ้าที่รังไข่ของเรานะครับมันก็จะเป็นตั้งแต่ตั้งแต่ฟอร์มตัวเป็นลักษณะของถุงน้ำขึ้นมาจนที่สุดก็เป็นเนื้องอกที่รังไข่ของเราเต้านมก็เหมือนกันนะครับก็ค่อยฟอร์มตัวเป็นแคลเซียมเป็นรวมตัวเป็นก้อนเป็นซิสขึ้นมาเป็นเนื้องอกที่มดลูกของเราขึ้นมามันก็ค่อยๆรวมตัวกันแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆๆนะครับนะจน วันหนึ่งนะครับมันมีออกอาการขึ้นมานะครับอาการที่มาพร้อมกันจากที่ภูมิในร่างกายทำลายเนื้อเยื่อได้ว่าของเราเองขึ้นมาก็คือในเรื่องภาวะการอักเสบนะครับไม่ว่าจะเป็นปากแห้งคอแห้งน้ำลายเหนียวนะครับว่าอะไรเราต้อง พวกนี้จะมีไข้ต่ำๆตลอดเวลานะครับเราต้องดื่มน้ำเข้าไปเยอะดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยๆดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยๆนะครับมีการอักเสบภายในร่างกายของเราถ้าไปที่ น้ำนะครับส่วนใหญ่ที่เราทานดื่มเข้าไปเยอะก็จริงแต่มันฉี่ออกหมดนะครับเราไปเลี้ยงน้ำใสไส้ใหญ่แล้วไม่พอก็เกิดอะไรขึ้นเกิดท้องผูกนานเข้ากลายเป็นริดสีดวงทวารขึ้นมานะครับปากแห้งคอแห้งน้ำลายเหนียวนะครับพริกขี้ขาดตะไคร้ทานไม่ได้นะครับอาการต่างๆเหล่านี้มันจะค่อยตามมาตามมาตามมานะครับจน สร้างปัญหานะครับความรำคาญให้กับเราสร้างความเครียดให้กับเรานะครับแล้วแล้วธัญพืชล่ะคุณหมอนะครับธัญพืชนะครับมันไปเกี่ยวอะไรกับโรค ระบบภายในของคุณผู้หญิงของเรานะครับตัวธัญพืชนะครับเราก็ต้องไปมองดูนะครับว่าส่วนประกอบของธัญพืชไม่ว่าสัดส่วนของโปรตีนของไขมัน นะครับแล้วก็คาร์โบไฮเดรตทั้งหลายนั้นเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าอะไรนะครับถ้าเราไม่ทราบใช่ไหมครับถ้าเราไม่ทราบอาหารต่างๆที่เราว่าดีดีๆเข้าไปนะครับมันก็มีผลต่อการสะสมของไขมันของร่างกายของเราการใช้พลังงานอะไรต่างๆนะครับมันก็มีผลตามมานะครับนะมีผลตามมาจากที่เราทานเข้าไปถามบอกว่านะครับโรคระบบภายในของคุณผู้หญิงของเราที่เราเครียดเรารำคาญ มีความกังวลอยู่ถามบอกว่าโรคเกิดจากอะไรเกิดจากปากของเราเกิดจากการกินของเราเกิดจากการบริโภคของเราแต่เราไม่ทราบเราไม่ทราบเราก็กินแบบไหนล่ะเราก็กินตามที่พ่อแม่พาทำเรากินตามที่เราชอบเราทานเจ้าทอดเราชอบทานอะไรเราก็ทานแบบนั้นอะไรอร่อยเราชอบก็ทานแบบนั้นจนวันหนึ่งเราเกิดโรคขึ้นมาแต่เราไม่ทราบนะไม่ทราบว่าเป็นยังไงนะครับจนถึงวันหนึ่งมันมีความผิดปกติของร่างกายเราก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็ตรวจดูเอ้ามันเป็นแบบนี้นะครับคุณหมอแนะนำให้ผ่าตัดเราก็กลัวนะครับจนมาเจอไลฟ์ Mor-A นี่แหละครับว่าทำยังไงนะครับ อาหารต่างๆนะครับที่ Mor-A แพทย์แผนไทยให้ทานนะครับก็คือหมูปลาช่อนวัดพิมพ์เต้าหู้ถั่วเหลืองชิ้นหลอดสีขาวหมูปลาช่อนวัดพิมพ์เต้าหู้ถั่วเหลืองชิ้นหลอดสีขาว นะครับหมูก็เป็นหมูสันในหมูแดงอย่าหมูติดมันเต้าหู้ก็เป็นเต้าหู้หลอดสีขาวอย่าเอาแบบเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมสีเหลืองสีขาวไม่เอานะครับเป็นแพ็คแช่น้ำในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่เอานะครับไม่เอานะทานแบบนี้ตัวอาหารก็คือทานในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นโปรตีนผักก็คือผักที่ทานได้คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะครับทานในสัดส่วน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือก็เป็นเกลือขาวอย่าไปเอาสีดำสีชมพูไม่เอานะไม่เอานะครับผลไม้ล่ะคุณหมอผลไม้ก็แอปเปิลกับฝรั่งนะครับนะส่วนธัญพืชล่ะคุณหมอนะครับเราเห็นแล้วหมอพูดให้ฟังแล้วนะก็คือตัวเต้าหู้ถั่วเหลืองชนิดหลอดสีขาวอันนี้เป็นโปรตีนนะในกลุ่มโปรตีนนะครับในกลุ่มถั่วเหลืองนะครับก็จัดเป็นตระกูลถั่วก็เป็นตระกูลธัญพืชเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างอื่นนะครับนะเราหลักๆก็คือทานแค่นี้แล้วก็ออกกำลังกายนะเราออกกำลังกายไปนะครับอันนี้คือเป็นอาหารเป็นอาหารสำเร็จเลยนะที่ผมให้ไว้ให้กับคนไข้ไว้นะครับถ้าบอกว่าจะทานอะไรไม่ได้เลยเหรอคุณหมอไม่นะครับก็คือทานแค่เท่าที่ผมบอกไปมันไม่ เร่งการอักเสบนะครับหลายไลฟ์ผมก็จะพูดถึงเรื่องของโปรตีนเรื่องของ พวกผักอะไรต่างๆท่านไปดูรายละเอียดได้นะครับแต่ว่า เป็นเบ็ดเสร็จนะครับจำแค่นี้ก็พอคือที่เราทานให้ก็พอนะครับในเรื่องของ ธัญพืชนะครับมันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของอาหารการกินที่เราทานเข้ามานะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวธัญพืชเองนะครับสัดส่วนของเขาก็มีเรื่องของ โปรตีนนะครับไม่ใช่มีโปรตีนมีไขมันมีคาร์โบไฮเดรตนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือนะครับการที่เรา นะครับการที่เราอยากจะ ลดปริมาณไขมันลงในเลือดของเรานะครับปริมาณลดปริมาณไขเมื่อไขมันในเลือดของเรานั้นนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับเราก็ต้องไปดูนะครับว่าร่างกายของเรานะครับ อาหารต่างๆที่เราทานเข้าไปนะครับมันเป็นอย่างไรนะครับก็คือเวลาที่เราทานอาหารเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตไขมันก็ตามร่างกายของเราก็จะย่อยๆๆพอย่อยเสร็จปุ๊บก็ได้เป็นพลังงานออกมาพลังงานก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราการเดินการเหินการวิ่งการทำงาน พลังงานที่เหลือหรอคุณหมอพลังงานที่เหลือก็สะสมเป็นพลังงานสำรองในรูปของไขมันไขมันก็แทรกตาม หลอดเลือดของเรานะครับในเซลล์ในใต้ผิวหนังในเซลล์ตับทุกส่วนของร่างกายของเรารวมถึงเป็นองค์ประกอบของรูมาตอยด์โนดหรือก้อนเนื้อเยื่อก้อนที่เป็นเนื้องอกนะครับที่เป็นซิสรังไข่เป็นอะไรขึ้นมานะครับก็มาหลักๆส่วนประกอบหลักๆก็มาจากไขมันนั่นเองนะครับแต่การที่นะครับ การที่เราอยากจะลดปริมาณไขมันลงอันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคระบบภายในของผู้หญิงของเราก็คือนะครับเราก็ต้องไปรู้ต่อนะครับว่าชีวเคมีในร่างกายของเราเป็นอย่างไรเวลาที่เราทานอาหารแสลงเราทานอาหารเข้าไปทุกอย่างนะครับ เราทานอาหารเข้าไปแล้วนะครับเรารู้นะครับว่าสุดท้ายคือพลังงานสำรองก็คืออยู่ในรูปของไขมันสะสมนะครับ นะแล้วเราจะลดปริมาณไขมันลงได้อย่างไรนะครับก็คือเราจะต้องรู้นะครับว่าลำดับการเผาผลาญพลังงานในร่างกายของเราเป็นแบบไหนนะครับพลังงานรูปแรกที่ร่างกายของเราเอามาเผาผลาญเป็นพลังงานก็คือคาร์โบไฮเดรตรูปที่สองคือโปรตีนนะครับรูปสามคือไขมันนะครับสังเกตไหมครับว่านะครับลืมบอกไปนะครับว่านอกจาก Mor-A ให้ทานเน้นทานกับข้าวนะครับก็คือโปรตีนที่ไม่แสลง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผักที่ไม่แสลง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนข้าวเราคุณหมอนะครับในสไตล์ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับก็คือ ข้าวทานน้อยๆนะครับแป้งน้ำตาลทานน้อยไขมันทานน้อยๆนะครับนะครับแป้งน้ำตาลไขมันทานน้อยๆข้าวผมให้ทานแค่สองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องท่านไหนที่เคยเป็นจานสองจานอยู่ก็ค่อยลดลงมาปรับลงมานะครับปรับลงมานะฮะเราก็ทานกับข้าวเป็นหลักเลยหิวกินอิ่มหยุดไม่ได้ให้อดหิวกินอิ่มหยุดไม่ต้องอดนะครับหิวกินอิ่มหยุดไม่ต้องอดแล้วก็ทานกับข้าวที่เป็นตัวโปรตีน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่แสลงผักที่ไม่แสลง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับแล้วเราก็ออกกำลังกายกันนะครับนะฮะเราออกกำลังกายแป้งน้ำตาลเราทานน้อยนะครับนะฮะจากที่ เรากลับมาเรื่องของลำดับการเผาผลาญพลังงานนะครับแป้งน้ำตาลรูปที่หนึ่งรูปที่สองคือโปรตีนรูปสามคือไขมันรูปสามคือไขมันนะครับ ตัว อย่างที่บอกไปนะครับในสไตล์ของ Mor-A แพทย์แผนไทยข้าวนะครับก็ทานข้าวสวยเท่านั้นนะครับไรบุรีข้าวกล้องอย่าไปทานนะครับเพราะว่าแสลงนะครับเพราะว่าเร่งการอักเสบนะครับข้าวทานสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องพวกกล้วยสับปะรดมะละกอฟักทองเผือกมันข้าวโพดเบเกอรี่ที่เป็นแป้งน้ำตาลงดไปงดก่อนนะครับงดก่อนนะครับแล้วก็ตัวอาหารที่เป็นไขมันนะครับไม่ว่าจะเป็นไขมันจากหมูไขมันจากน้ำมันพืชไขมันจากน้ำมันจากกะทิอะไรต่างๆน้ำมันมะพร้าวผมก็ให้คนไข้งดนะครับงดไปก่อนนะครับนะฮะ เมื่อไหร่ที่ร่างกายเราได้รับแป้งน้ำตาลน้อยๆนะครับร่างกายของเราก็จะเอาตัว เอาตัวพลังงานตัวสารอาหารลำดับที่สองนะมาเผาผลาญเป็นพลังงาน อย่างที่บอกไปนะครับลำดับที่สองคือสารอาหารลำดับที่สองคือโปรตีนโปรตีนนะครับในร่างกายของเราคือตัวหลอดเลือดนะครับตัวกล้ามเนื้อนะครับตัว โครงสร้างของเราไม่ว่าจะเป็นระบบหลอดเลือดและเส้นประสาทพวกฮอร์โมนทั้งหลายนะครับภูมิคุ้มกันก็มาจากส่วนประกอบของโปรตีนในร่างกายของเรานะครับร่างกายของเราทำไงนะครับร่างกายเขาฉลาดนะครับเขาจะมีการ หยุดนะครับหรือว่าไม่เอานะข้ามข้ามโปรตีนที่เป็นโครงสร้างหลักในร่างกายของเราไว้ก่อนนะข้ามไปข้ามไปเอาพลังงานสำรองก็คือไขมันนะครับไขมันเป็นพลังงานสำรองระดับที่สามนะครับที่ร่างกายของเรามามาเผาผลาญเป็นพลังงานไขมันที่อยู่ในร่างกายของเราก็คืออะไรบ้างคือไขมันที่อยู่ตามใต้ผิวหนังของเราอยู่ตามเซลล์ตับของเราในหลอดเลือดรวมถึงตัวทุกส่วนในร่างกายของเราที่มันไขมันสะสมอยู่นะครับตามหลอดเลือดอะไรทั้งหลายรวมถึงตัวที่เป็นรูมาตอยด์โนดที่เกิดเป็นฟอร์มตัวเป็นอ่าเป็นพังผืดที่อยู่ในมดลูกของเราอยู่ในเซลล์ที่เป็นเนื้องอกทั้งหลายนะครับรวมถึงตัวรังไข่เต้านมมันจะถูกดึงออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานแทนดึงค่อยๆดึงออกมาดึงออกมาในขณะเดียวกันเราก็ต้องออกกำลังกายเป็นการกระตุ้นเผาผลาญพลังงานเผาผลาญพลังงานออกมานะครับนะไขมันในเลือดของเราจะลดลงนะการที่เราทานตัวโปรตีนกับผักที่เข้าไปโปรตีนให้อะไรบ้างครับโปรตีนเราย่อยเสร็จปุ๊บก็ให้กรดอะมิโนกรดอะมิโนรวมกับตัวผักก็คือให้ไฟเบอร์กับวิตามินอ่าวิตามินนะครับวิตามินเราจะเรียกว่า cofactor นะครับตัวกรดอะมินตัวกรดอะมิโนรวมกับ cofactor โดยที่มีเอนไซม์ในร่างกายของเรานะครับก็จะสังเคราะห์สายโปรตีนขึ้นมาเป็นระบบเลือดนะครับเป็นฮอร์โมนเป็นภูมิคุ้มกันเป็นกล้ามเนื้อของเราแล้วก็เอาไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเรามาจากสารอาหารที่เป็นโปรตีนสายโปรตีนที่ทานเข้าไปนะครับเราก็จะแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงขึ้นนะครับ นะฮะแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปนะว่าตัวธัญพืชมันมาเกี่ยวข้องอะไรที่ Mor-A จะต้องพูดถึงนะครับว่าเราจะทานธัญพืชอย่างไรให้มันปลอดภัยเพราะว่าอะไรนะครับอย่างที่บอกไปนะว่า เราต้องไปลงลึกถึงสัดส่วนตัวโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันในธัญพืชนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ นะครับก็ ตัวธัญพืชนะครับในสไตล์ของ Mor-A นะครับก็ขอแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับเอาแบบง่ายๆนะครับก็คือกลุ่มที่ให้คาร์โบไฮเดรตหรือแป้งสูงนะครับก็คือพวกข้าวพวกข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่นะครับพวกข้าวเหนียวอย่างเงี้ยครับนะค่อนข้างจะให้คาร์โบไฮเดรตแล้วก็มีแป้งสูงนะครับพวกข้าวฟ่างพวกข้าวสาลีพวกข้าวโอ๊ตนะครับพวกข้าวโพดลูกเดือยนะครับลูกเกดไม่ว่าจะเป็นลูกเกดลูกเกดก็คือองุ่นนะครับเป็นสีเหลืองสีดำอะไรก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็น กลุ่มนี้นะครับเราก็เลี่ยงไปก่อนนะครับกลุ่มที่สองนะครับก็คือกลุ่มที่เป็น กลุ่มเมล็ดเปลือกแข็งหรือถั่วเปลือกแข็งนะครับกลุ่มนี้ ก็จะเด่นตรงไหนนะครับก็คือให้พลังงานจากไขมันค่อนข้างสูงเลยนะครับนะฮะให้ไขมันค่อนข้างสูงเลยเขาจะเช่นอะไรบ้างนะครับ ตัวอัลมอนด์นะครับแมคคาเดเมียพิตาชิโอพวกถั่วลิสงเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็งานะครับพวกงาต่างๆงาขาวงาดำนะครับพวกนี้นะครับนะฮะในพวกตระกูลถั่วเปลือกแข็งพวกนี้นะครับในทางแพทย์แผนไทยนะครับเขาจะให้ฤทธิ์มันร้อนนะมันร้อนนะครับฤทธิ์ของมันจะเป็นมันร้อนไขมันจะค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็มีฤทธิ์ร้อนร่างกายของเรามีการอักเสบอยู่แล้วเจอ ธัญพืชที่มีฤทธิ์มันร้อนเข้าไปเป็นยังไงมันจะอักเสบในร่างกายของเราจะอักเสบอักเสบขึ้นมาเราจะปวดหน่วงขึ้นมานะครับในทางคลินิกผมพบว่าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับนะเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ทั้งสองกลุ่มนี้นะครับก็คือให้คุณค่าทางอาหารก็คือเรื่องของคาร์โบไฮเดรตโปรตีนมีไขมันนะครับพวกวิตามินเกลือแร่แล้วก็กากใยอาหารนะครับนะฮะ นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าจุดที่สำคัญที่สุดนะครับเราต้องมองถึงว่าโภชนาการนะครับหรือส่วนประกอบของพวกถั่วเหล่านี้เป็นยังไงนะครับนะเรามาดูอัลมอนด์นะถั่วถั่วอัลมอนด์นะครับคุณค่าทางโภชนาการยี่สิบแปดกรัมนะยี่สิบแปดกรัมให้พลังงานก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดกิโลแคลอรี่นะครับไขมันเท่าไหร่รู้ไหมครับสิบสี่กรัมนะครับโปรตีนหกกรัมคาร์โบไฮเดรตหกกรัมนะครับ นะครับแล้วก็คิดดูนะครับว่าสัดส่วนหลักๆก็เป็นไขมันนะครับถั่ววอลนัทนะครับถั่ววอลนัทนะฮะ ก็คือยี่สิบแปดกรัมเหมือนกันก็ให้พลังงานหนึ่งร้อยแปดสิบสองกิโลแคลอรี่นะครับไขมันเท่าไหร่รู้ไหมครับสิบแปดกรัมนะครับโปรตีนสี่กรัมนะฮะคาร์โบไฮเดรตสี่กรัมนะครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ล่ะครับ ก็คือยี่สิบแปดกรัมเหมือนกันนะครับก็ให้พลังงานหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโลแคลอรี่ไขมันสิบสองกรัม นะครับโปรตีนห้ากรัม นะฮะแล้วคาร์โบไฮเดรตล่ะเก้ากรัมนะครับถั่วแมคคาเดเมียนะครับคุณค่าทางโภชนาการก็คือยี่สิบแปดกรัมเหมือนกันนะครับก็ให้พลังงานสองร้อยกิโลแคลอรี่นะครับแล้วก็ไขมันเท่าไหร่รู้ไหมครับยี่สิบเอ็ดกรัมนะครับโปรตีนสองกรัมนะครับคาร์โบไฮเดรตสี่กรัมนะครับนะฮะ ถั่วลิสงนะครับพวกเราคุ้นเคยกันนะครับก็คือนะครับยี่สิบแปดกรัมเหมือนกันให้พลังงานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกิโลแคลอรี่นะครับไขมันเท่าไหร่ไขมันก็คือสิบเจ็ดกรัมโปรตีนสี่กรัมนะครับไขมันห้ากรัมนะฮะถั่วพิสตาชิโอนะครับยี่สิบแปดกรัมเหมือนกันนะครับให้พลังงานหนึ่งร้อยห้าสิบหกกิโลแคลอรี่นะครับไขมันเท่าไหร่รู้ไหมครับ สิบสองจุดห้ากรัมโปรตีน หกกรัมคาร์โบไฮเดรตแปดกรัมนะครับนะครับแล้วก็ถั่วฮาเซลนัทนะครับ ยี่สิบแปดกรัมเหมือนกันนะครับให้พลังงานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกิโลแคลอรี่ไขมันเก้ากรัมนะครับโปรตีน หกกรัมนะครับคาร์โบไฮเดรต หกกรัมนะครับจะสังเกตนะครับว่านะครับจะสังเกตนะครับว่าสัดส่วนของเราคิดว่าถั่วต่างๆนะครับที่ได้รับการโปรโมทว่าดีมีประโยชน์นะครับก็ดีมีประโยชน์ไม่เถียงนะครับแต่เราดูสัดส่วนดูสิครับนะครับว่าตัวไขมันค่อนข้างจะเยอะเทียบสัดส่วนกับโปรตีนแล้วนะครับโปรตีนนะแถมก็ยังมีแป้งเข้ามาด้วยนะครับนะสัดส่วนของไขมันค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับ นะฮะ นะครับผมเองนะครับเลยให้คนไข้งดถั่วพวกนี้เลยนะครับท่านใดที่มาเป็นคนไข้ผมหรืออยากจะเอานำความรู้ผมไปใช้ผมไม่หวงนะครับถั่วเหล่านี้ที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้งดเลยนะครับงดเลยนะครับงดเลยเพราะอะไรไขมันเราสูงเราอยากจะลดปริมาณไขมันหรือเราลดลงเราต้องลดอะไรลดอาหารที่เป็นไขมันเช่นเดียวกันเราอย่าไปมองว่าแค่น้ำมันหมูน้ำมันมะพร้าวเท่านั้นไม่นะครับเราต้องเจาะลึกถึงตัวสารอาหารตัวโภชนาการที่อยู่ใน อาหารตระกูลพวกธัญพืชด้วยนะครับเป็นเหตุผลนะครับว่า พวก ถั่วนะครับนะไม่ว่าจะเป็นนะฮะพวกอัลมอนด์นะครับพวกแมคคาเดเมียพิตาชิโอถั่วลิสงนะครับพวกงานะครับพวกเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ถั่ววอลนัทอะไรต่างๆนะครับทำไม Mor-A ถึงให้งดนะครับงดเพราะอะไรเพราะไขมันสัดส่วนที่มันสูงนะครับแล้วธัญพืชนะครับเราจะทานอะไรได้บ้างนะคุณหมอนะครับธัญพืชที่ผมแนะนำให้ก็คือถั่วเหลืองกับถั่วเขียวนะครับถั่วเหลืองกับถั่วเขียวนะครับเรามาดูคุณค่าทางโภชนาการกันนะครับนะก็คือ ตัว ตัวเขียวเองนะครับเราเอามาหนึ่งร้อยกรัมนะครับก็ให้พลังงานสามร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลแคลอรี่นะครับโปรตีนนะครับก็คือ ยี่สิบสี่กรัมคาร์โบไฮเดรตหกกรัมนะครับแล้วก็ไขมัน สิบเก้าจุดเก้าสี่ กรัมนะครับ จะสังเกตว่านะครับ สัดส่วนของโปรตีนค่อนข้างเยอะในถั่วเขียวเทียบกับตัวคาร์โบไฮเดรตกับไขมันแล้วนะครับนะฮะแล้วนะครับแล้วถั่วเหลืองล่ะคุณหมอนะครับแล้วถั่วเหลืองนะฮะนะครับ นะครับแล้วถั่วถั่วเหลืองนะครับร้อยกรัมเหมือนกันนะครับให้พลังงานก็คือสี่ร้อยสามสิบห้ากิโลแคลอรี่นะครับโปรตีนนะครับ สามสิบหกจุดสี่เก้า กรัมนะครับคาร์โบไฮเดรต สามสิบจุดหนึ่งหก กรัมไขมัน สิบเก้าจุดเก้าสี่ กรัมนะครับแต่สังเกตนะครับว่าตัวถั่วถั่วเหลืองนะครับผมเองแนะนำให้คนไข้ทานในรูปของอะไรบ้างครับรูปของ เต้าหู้ถั่วเหลืองชนิดหลอดสีขาวนะครับชนิดหลอดสีขาวถ้าเป็นอย่างที่บอกไปแล้วว่าเต้าหู้แบบเป็นแผ่นสีเหลืองสีขาวส่วนใหญ่มักจะตกตะกอนด้วยน้ำส้มสายชูน้ำส้มสายชูก็เป็นของหมักดองไปเร่งการอักเสบในระบบภายในของคุณผู้หญิงของเราแล้วก็เลี่ยงเอาเลี่ยงเอานะครับแล้วก็ทานเฉพาะเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะครับแล้วหลายท่านก็บอกว่าคุณหมอนะครับคุณหมอ แล้ว แล้วแบบเป็นแบบนมกล่องนมถั่วเหลืองแบบกล่องสี่เหลี่ยมแล้วคุณหมอนะครับเราจะเลือกยังไงนะครับเราจะเลือกยังไงเวลาเลือกนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งถ้าเป็นสูตรน้ำตาลน้อยก็จะดีนะครับสูตรน้ำตาลน้อยก็ดีแล้วอย่ามีนมผงอย่ามีงาดำนะครับนมผงงาดำโดยเฉพาะนมนมผงคือมาจากนมวัว ผลิตภัณฑ์จากวัวทุกชนิดเลยมันแสลงมากๆเลยนะครับผมเจอคนไข้เนี่ยทานเข้าไปมันสามารถตกเลือดได้นะครับทานครั้งแรกก็ไม่เท่าไหร่พอบ่อยเข้าถี่เข้าตกเลือดได้นะครับมันได้การอักเสบนะครับอย่าไปทานนะครับวัวและผลิตภัณฑ์ของวัวทุกชนิดเลยทานไม่ได้เราก็อย่าไปทานกันนะครับนมถั่วเหลืองแบบกล่องเราเลือกแบบไหน เราเลือกแบบกล่องสี ชนิดที่เป็นน้ำตาลน้อยนะครับแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของนมนมผงและก็งาดำนะครับ นะฮะแต่สังเกตนะครับว่านะครับ เราหลายๆท่านเลยนะครับที่อาจจะเพิ่งมาฟังไลฟ์นี้นะครับเราก็ได้ข้อคิดนะครับว่านะครับเราจะเลือกตัว ธัญพืชอย่างไรนะครับผมคิดว่านะครับจำง่ายสุดก็คืออะไรบ้างครับก็คือทานเต้าหู้ถั่วเหลืองเช่นหลอดสีขาวนะครับหรือถ้าเป็นเต้าหู้กล่องก็เอาแบบเป็นสูตรน้ำตาลน้อยไม่มีผสมส่วนผสมของตัวนมผงแล้วก็งาดำนะครับส่วนถั่วเขียวล่ะคุณหมอทานแบบไหนนะครับผมเองก็จะให้แนะนำให้คนไข้ทานในลักษณะของถั่วเขียวต้มถั่วเขียวต้มนะครับเวลาที่อยากของหวานแล้วก็ใส่ซูคราโลสนะครับใส่ใส่ซูคราโลสใส่น้ำแข็ง นะครับมันก็หวานนะหวานเย็นได้นะครับแล้วอร่อยนะครับแต่ก็คือทานบ้างนะครับไม่ให้เน้นทานสไตล์ของ Mor-A ก็คือเน้นทานตัวกับข้าวที่เป็นโปรตีนที่ไม่แสลง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผักที่ไม่แสลง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองผลไม้ก็แอปเปิลกับฝรั่งหิวกินอิ่มหยุดไม่ได้ให้อดหิวกินอิ่มหยุดไม่อดแล้วก็ออกกำลังกายกันนะครับจำแค่นี้พอนะครับจำแค่นี้พอหลายท่านก็บอกวุ้นเส้นล่ะคุณหมอทานได้เยอะไหมก็คือทานบ้างนะทานบ้างนะครับถั่วเขียวก็ทานบ้างนะครับแล้วก็ทำแค่นี้นะครับนะฮะระบบภายในของคุณผู้หญิงร่างกายของเราก็จะแข็งแรงแข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอาหารแสลงต่างๆที่ผมพูดในหลายๆไลฟ์รวมถึง อี พี ที่สองหนึ่งหนึ่งนะครับหรือไลฟ์อื่นๆนะครับถ้าเป็น ไลฟ์ ต้นๆนะครับที่ผมอาจจะพูดไว้สองปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะครับอันคืออัปเดตก็คือปลานิลทานไม่ได้นะครับก็ดีสุดก็คือฟังไลฟ์หลังๆนะครับสิ่งที่ผมได้มาก็คือคนไข้นั่นแหละครับเป็นครูให้นะครับว่าคนไข้แต่ละท่านทานแล้วเป็นยังไงนะครับอาหารแสลงไม่ได้แสลงกับยาไทยไม่แสลงกับยาคุณ Mor-A ไม่ได้แสลงกับ ตัว ว่าต้องมาทานยาไทยไหมนะครับอาหารแสลงนะเป็นกฎสากลที่ ครูบาอาจารย์ท่านได้รวบรวมไว้รวมถึงผมเองนะครับได้ ข้อมูลนะครับจากที่รักษาคนไข้จริงก็เลยเอามาฝากทุกๆท่านนะครับนะครับไลฟ์นี้ผมก็คิดว่าเป็นไลฟ์หนึ่งที่มีประโยชน์สำหรับหลายๆท่านเลยนะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กด subscribe นะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมเองก็ฝากท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยให้ด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศไทยของเราเองนะครับรวมถึงที่อยู่ในอเมริกาแคนาดาเกาหลีใต้อ่าแคนาดานะครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้รวมถึงพี่น้องของเราทางสปป.ลาวนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่มารับชมและก็เอาความรู้ต่างๆที่ผมให้ไปนะครับสิ่งที่ผมให้ทุกท่านไปก็เป็นความรู้ที่ วิธีการต่างๆที่ผมรักษาคนไข้จริงนะครับท่านใดก็ ถ้าอยากจะ มารักษากับ Mor-A นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ในทุกช่องทางเลยนะครับนะระยะทางไม่ได้เป็นอุปสรรคในการรักษาสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแนวทางหลักการที่ผมให้ไว้นะครับนะฮะเป็นคนไข้ผมแล้วนะครับผมเองให้คนไข้ส่งการบ้านให้หมอดูทุกมื้อทุกวันเลยมีอะไรก็ปรึกษากันได้นะครับระยะทางจึงไม่ใช่อุปสรรคในการรักษานะครับระยะทางไม่ใช่อุปสรรคในการรักษาใน ยุคดิจิตอลแบบนี้นะครับผมเองก็ฝากทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ